กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่ผมกับนายโอตี้กับเกม AvatarStar นะผมใน part ที่สองนะครับ ถามว่าเอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงออกติดๆกันเลยมึงเล่นวันเดียวกันหรือเปล่าแบบคนละวันนะ แต่ว่าเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาอัพคลิปลงนะ <laughs> ก็เลยเออเล่นดองๆเอาไว้เสร็จแล้วก็มาอัพลงแม่งรวดเดียวเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็มาต่อเลยนะ โอเค เราจะเอาแบบไหนอะ คิวแล้วกันเนาะ เพราะเราเล่นเราไม่ใช่สายแท้งอะไปเล่นไปเล่นพวกยึดปงยึดป้อมไม่ไหวอะนะ โดนเขาแย่งแต่หาเขาแย่งปิดแป๊บนึงปิดโปรแกรมกันอืมโอเค โอ้มีมีกระตุกมีค้างนิดหน่อยนะ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งยวดเลยกันทีเดียวนะจ้านายจ๋านะ <coughs> โอเค ตอนนี้นี่คนในห้องนี้ก็เวลโอ้โหสูงๆกันทั้งนั้นนะเมื่อวานนี่มายังแค่เจ็ดแปดอยู่เลยมาอีกทีนี่โอ้โห สูงๆกันแล้วอ่ะครัชนะ ถามว่ามึงเล่นเวลาไหนเนี่ยแน่นอนครับเวลาเดิมเวลาประมาณตีหนึ่งนะตอนนี้ตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะ ถามว่าทำไมมึงไม่ชอบเล่นกลางวัน <laughs> กลางวันกลางวันผมนอนนะ โอเค โอ้มีกระตุกนี่ โอ้ โอ้โหสไน ส้มโอ ส้มโอ ส้มโอมึงโดนกูแน่นะครัช นะ ก่อนอื่นนี่ขอ ขอไปลาดตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ส้มโอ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  โดนแย่งไปเลยครับ จะรัดทำเพื่อ โอเค โอเคเรามาสแกนเป้าหมายเอ้ยชึบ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  ยิงยวดกันเลยทีเดียวนะครับ อะไรล่ะส้มโออะไรล่ะส้มโอส้มโอส้มโอเอ้ยเชี่ยอย่าเพิ่ง อือหืออือหือใจเย็นนะครัส ใจเย็นนะครัส อืมใจเย็นนะครัส เมื่อกี้นี้ อ่า ถึงกับเมาส์ค้างกันเลยทีเดียวนะครัส ใจเย็นครับใจเย็น เออโอ้โหเห็นกูด้วยครัส ไม่น่าใส่ ใส่แหวนมาเลยอ่ะใส่แหวนแล้วมันทำให้เห็นชัดขึ้นนะ ยิงยวดกันเลยทีเดียวนะ ฟึบอืม เฮ้ยอยู่ไหนไอสัตว์ โอ้โหโดนเจาะเกาะ มึงโดนครับมึงโดนมึงโดนครับเรียบร้อย คิดถูกแล้วครับที่ถอยเพราะเห็นเพื่อนมาหลังขืนไปต่อนี่โดนคิวฟรีแน่ๆเลยครัช โอเคสแกน ทางนี้มีตัวหนึ่งอ่ะ ตายไปแล้ว อ๋อทางนี้มีตัวหนึ่ง เฮ้ยสัตว์กดผิด ทางนี้มีตัวหนึ่งทางนี้มีตัวหนึ่ง ข้างบนมีตัวหนึ่งใช่ไหม ข้างบนมีตัวหนึ่งครับข้างบนมีตัวหนึ่งเฮ้ยไอสัตว์มึงอีกแล้วมึงอีกแล้ว มึงอีกแล้วนะ ยิงยวดกันเลยทีเดียวนะ ไอสัตว์ลืมไปถ้าใช้ของตอนวิงวอล์ก มันก็จะหายวิงวอล์ก จะได้เจอเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับรอกูเดี๋ยว รู้สึกว่า ฟึบฟึบไอ้เหี้ย โดน แบะ โอ้ยตอนนี้สกอร์ยังแบบ ยังไงวะว่ายังไงเดีย เมาส์มันยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมเดี๋ยวจบเดี๋ยวขอเดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบตอนนี้เดี๋ยวขอปรับอะไรแป๊บหนึ่งนะ ฟึบอือหืออือ อะไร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 ฮะ ยิงยวดยิงยวดกันเลยทีเดียวสังเกตเป้าหมายมีตรงนี้ตัวหนึ่ง โอ้ยโดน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  ปอมไข่มา ยังไม่เห็นทีนะ ยัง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 ชุบจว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 บ <laughs> ยังไม่เห็นสินะก็ไม่รู้สินะ อ่ะเออ เออ ตาย โอ้โดนสไนเก็บ ยิงยวดกันเลยทีเดียว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหาที่หลบก่อน ข้างบนมีตัวหนึ่งเป้าหมาย เป้าหมายข้างบนมีตัวหนึ่ง ถามว่ามึงรู้ได้ไงนะดูจากเรดาร์ของผมนะเมื่อกี้ผมใช้ของไปทำให้เห็น ของในเรดาร์ ฟุบอืม หลบครับ ตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมาอยู่ตามมาอยู่ ยังครับยังยังเดินรู้สึกว่าจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ เรามีเวลาภายในเจ็ดวินาทีนะต้องรีบขึ้นไปนะ มีเวลาแค่เจ็ดวินาทีนะเจ็ดวินาที เรียบร้อยโอเค รอครับรอ skill reload ใหม่ครับ จากนี้หลบก่อนนะหลบก่อน รอตั้งรับอยู่ข้างบนระหว่างนี้ก็เจนเลือดรอไปนะ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยรอครับรอยุทธการเหินฟ้า I can fly นะผมขอตั้งยุทธการนี้ว่ายุทธการเหินฟ้า I can fly นะ โอเค พร้อมแล้วครับ I can fly เราจะทำการค้นหาศัตรูนะ ซึ่งศัตรูที่ผมจะค้นหานั้น เจอแล้วครับเจอเป้าหมายแล้ว เอาคนข้างหลังก่อนครับ เอาคนข้างหลังก่อนครับ เอาครับอืมอืมครับโดนด้วยครับ ยุทธการ I can fly โอเคเราเรามาลุยกันต่อ ตอนนี้เราไม่มีเรดาร์แล้วนะ <laughs> หมดแล้วเรดาร์กดเล่น เราต้องคอย สืบและค้นหาแล้วแหละว่า เราควรจะไปทางไหนดีอีกสองวิ หมดละ โอเค ทางนู้นมีหนึ่งตัว ทางนู้นมีอีกหนึ่งตัว sniper ระวังหลังให้ดีๆครับ เราจะแบบ คนที่ผมจะเล่นแบบเนียบๆแล้ว แบบไม่แบบไม่แบบเออก็วิ่งเข้าไปบวกโดยที่ไม่มีเหตุผลนะผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะตานี้ เราจะมีเออ <coughs> เขาเรียกว่าใช้สมองนะ เจอแล้วเจอศัตรูเจอเป้าหมายแล้วครับ ไม่เป็นไรปล่อยไปครับ ปล่อยไปครับปล่อยไป ปล่อยไปครับปล่อยไปเดี๋ยวก็ตายเองครับ <laughs> เฮ้ยชุบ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 หลบครับหลบ ปาดักครับปาดัก รอ reload ครับ โอเค หาป้อมครับตรงนี้ต้องรีบวิ่งหาป้อมก่อนเลย เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าที่เจนเลือดนะ โอเคโอเค ฟึบอืมเรียบร้อยครับ อืมได้คิว ตลบหลังไอ้นี่ครับ หลบหลังครับ โอเคครับผมเฮ้ย โอเคครับผม เล่นแบบแนบเนียนนะ นี่ผมจะไม่ไม่เฮฮาอะไรมากนะเพราะต้องขอขอแบบต้องใช้สมองนิดนึงนะ ยังครับยังยัง ยังไม่ใช่โอกาสของเรา ยังครับยัง บนทางบน ฟุบอืม ยังครับยัง อะไรล่ะครับมีเลือดแค่นี้แล้วก็จะจะบู๊เหรอครับใจเย็นดีครับ อืม ดูซิครับฝั่งตรงข้ามจะเจนเลือดทันไหม ตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่สามนะครับผมสิบสามต่อสิบต่อเจ็ดนะ เราต้องเล่นอย่างระมัดระวังมาแรกๆนี่คือผมเล่นแบบ กุ้ยๆเลยอะ รู้สึกว่าเขาจะรู้ อืมไม่พ้นกูหรอกไอสัตว์ ระยะเนี่ยถ้าเข้าใกล้สิบ เมตร เมื่อไหร่นะผมเขาก็จะรู้โอ้ย รู้นี้น่าจะเปลี่ยนเป็นพกนะ ซอซอใช่ไหมซอได้เดี๋ยวจะไปสีซอให้ควายฟังถึงที่เลยนะครัช ทริคการกระโดดเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับผมเป็นการเพิ่มความเร็วแต่แนะนำนะ การที่จะเข้าศัตรูอย่างแนบเนียนนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะ ใช้ skill ระยะไกลพอเข้าใกล้สิบเมตรเมื่อไหร่เนี่ยจะทำให้มองเห็นขึ้นมาทันทีนะครับผม เพราะว่ามันจะมีระยะของมันอยู่แต่ถ้ายิ่ง up มากเท่าไหร่เนี่ย ระยะเนี่ยก็จะยิ่งสั้นลงเท่านั้นที่จะมองเห็นนะ แต่อันนี้อันนี้ผม up แค่หนึ่งเอง เพราะว่าผมเน้นไปทางด้านการ skill พิษซะส่วนใหญ่ คือในกรณีที่ผมฆ่าไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็ยังสามารถเก็บ จริงๆครับ นี่ครับ เนี่ยมันเป็น skill ไว้พุ่งหาตัวคนอื่นเขาครับ ตายครับไม่เหลือ เรียบร้อยอย่างน้อยก็ได้ kill อะครับเห็นไหมในกรณีที่เราตายเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ kill อะ นั่นนั่นคืออย่างนั้นนะครับคือทำให้ไม่เสีย kill โดยที่ คือไม่เข้าไปแลกโดยเปล่าประโยชน์โดยที่ไม่โดยที่เสียครับ อะไรประมาณนั้นนะ ผมก็ไม่ใช่คนที่เก่งอะไรนักหนา ฟุบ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  ฟุบฟุบมาเรียบร้อยชึบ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  ทางนี้ ทางนี้ยังมีอยู่ครับทางนี้ยังมีอยู่ ไม่บุกครับไม่ควรบุกอยู่กันเยอะนะ เราควรระวังทางด้านนี้มากกว่าเพราะทางนั้นมีตัวแท้งอยู่นะ เฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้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 ย เมื่อกี้เมาส์ค้างครับได้ยินไหมครับตรึง เมาส์กูกูค้างเลยครัช ชนะนะ โอเค ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะ จริงๆว่าแต้มแต้มเนี่ยจะได้น้อยกว่าคนอื่นเขานะ ถ้าเล่นสายแบบผมเนี่ย แต่ kill เนี่ยจะได้กระจายเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย หลัง มาดูกันซิว่าได้ใครได้ที่หนึ่งของห้องเอ่ย โอ้ย ได้ของดี ได้ของดี อ่า อยู่ที่เลเวลสิบนะ ก็ใครที่ค่อนข้างจะสนใจเรื่อง คิว Death เนี่ย ก็แนะนำให้เล่น แบบระมัดระวังหน่อยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นเหมือนผมเหมือน part ที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวอะวิ่งเข้าใส่อ่ะ วิ่งเข้าใส่นะ งั้นมันก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เหตุอยู่หรอก เดี๋ยวผมหา quest ทำก่อน มันมี quest หลาย quest ที่ผมไม่อยากจะทำอ่ะ ไร้ประโยชน์มากอ่ะ เปลี่ยนเป็น quest บะวันดีกว่า ระดับนี่กันอ่ะ เนี่ยยาก โอเคปะ ลุยกันต่ออีกสักตานะครับผม ก็เวลานี้ก็การจัดการสุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านิดนึง ปกติกดปุ๊บแป๊บเดียวได้นะ เวลานี้ก็คนมันก็หลับกันนอนกันหมดแล้วนะครับผม หรือว่ากลางวันมันก็เป็นอย่างนี้วะ คนแน่นทั้งวันเลยหรือเปล่าเกมเนี้ย ผมว่าคนน่าจะแน่นทั้งวันนะ รู้สึกว่า <laughs> เกมอะไรเนี่ยไม่ไม่เคยที่จะไม่โปรนะ คนไทยเนี่ย ผมเล่นต่างประเทศไม่เคยจะเจอสักทีพวกปงพวกโปรเนี่ยฮะ คนไทยนี่รู้สึกว่าจะมีอะไรนะโปร อืมคนไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆเลยนะครัช รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะนำหน้าด้วยคำว่า B หมดเลยนะ Bubble B อะไรประมาณนั้นอะ เจอแล้วครับเจอแล้ว ไอ้เหี้ยครับ ทำไมทำนิสัยเหี้ยๆอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวนะครับ เสร็จไปหนึ่งครับ เสร็จไปสองครับ ทำไมทำนิสัยเหี้ยๆอย่างเงี้ยครับ <laughs> ทำไมต้องรัดกูด้วยอะครัช โอเคครับผม โอ้โอ้อย่าครับ อย่าบู๊ อย่าบู๊ อย่าวิ่งครับ อย่าวิ่ง โดนเจาะเกาะอยู่ เข้าไปบู๊ไม่ได้นะ โดนเจาะเกาะอยู่นะมี <laughs> ตาย แหมมีการยิงยิงฟ้า เมื่อมองฟ้า แป๊บหนึ่งรู้สึกว่า โอ้โห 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 พอครับ ตายไหมครับ ตายไหม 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 ตายสิ ตายสิครับ ตาย ตายไหม ไม่ตาย ตายครับ โอเค ในที่สุด อืม รัศมีพอแล้ว พอพอที่จะจัดการได้ ถอยครับ ถอย ถอย ถอยครับ ไม่แนะนำให้บุก <laughs> ถอยเลย ด้วยเนื่องจาก skill ที่ไม่มีแล้วนะ ต้องรอ reload กันใหม่เลยทีเดียว ยาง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  นั่น มาเหมือนกูเลย <laughs> ชอบเผลอกดพุ่ง โอเค จริงๆ เกิดมาเนี่ยควรจะเก็บพุ่งเอาไว้นะ เพราะว่ามันจำเป็นมากเลยอะนะ ในการที่จะเข้าหาศัตรูโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว ถ้าเข้าไปใกล้จัดเนี่ยมันจะมองเห็นนะ ต้องพูดคำนั้นเลยอะ นั่นแหละเอ้ยอันนี้แหลกอันนี้แหลก โอ้ยนี่ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัว แหลกเหรอ แหลกเหรอ มึงแหลกเหรอ <laughs> โอ้ยแหลกก็เก็บไก่เลยนะครับ อย่างนี้ โอ้ยข้างล่างข้างล่าง ขอฮิวหน่อยครับ ขอฮิวหน่อย ขออาศัยชายคาหน่อยครับ ขออาศัยชายคาหน่อย รอครับ รอแท้ง รอแท้งหมด หมดเมื่อไหร่ ได้รู้เลยครับ แท้ง อย่าเข้าไปใกล้ครับ จังหวะนี้ ไอสัตว์เลยไม่โดนครับ แท้งหมดแล้วครับ แท้งหมดแล้วครับ ตุ๋ย ตุ๋ยเลยครับ ตุ๋ย จังหวะนี้ โอเค อุ้ยอุ้ยโดนครับ โดน หลบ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  หนีครับ จังหวะนี้หนี อย่า อย่าบู อย่าบู ไม่เอาครับ ไม่มีปืน ไม่มีปืนครับ ไม่มีปืน มีแต่พกครับ ถอย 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 ต้องรู้ทั้งรับ รู้ทั้งบุกนะ เอาไปกินครับ อืม อร่อยครับ ไอ้นี่ก็ แป๊บนึงครับ แป๊บแป๊บเผลอกด skill ผิดครับ กลับก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะ โอเค โอเค เอาคนหลังก่อนครับ เอาคนหลังก่อน เอาคนหลังก่อนครับ เอาคนหลังก่อน โอเค เจ็ดเลือดครับ เจ็ดเลือด ระหว่างนี้ วิ่งไปหาเพื่อนครับ ช่วยยิงครับ ช่วยยิง ช่วยยิงสมทบ โอ้ย กลับครับ กลับครับ เพื่อนตายมาแล้วครับ โอเคครับผม ถนอม ถนอมชีวิตไว้ครับ ถนอมชีวิตไว้ มาครับ มันมาแล้วครับ หนี หนีครับ หนี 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 โอเคครับผม ถึงจะไม่ได้คิวอย่างน้อยทีมก็ได้ครับ โอ้โหอื้อหืออื้อหือไอสัตว์ โอ้โอ้ตายครับ ไม่ไหวครับ เคโลโล เคโลโลมาเองนะครับ อะไรของมึงเนี่ย มึงเดินเข้ามาดุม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 อย่างนี้เลยเหรอครัช ทำตัวอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าเหรอจ๊ะ ฮะ เดินเข้ามาดุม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  ไม่คิดจะหายตัวสักหน่อยเลยเหรอฮะ มึงนึกว่ามีจะมีคนแบบเป็นไก่เข้ามาให้มึงฆ่าง่ายๆเลยไงวะเนี่ยฮะ จริงๆเราต้องคอยสังเกตรอบตัวมากเลยนะ เพราะว่าระยะเนี่ยแน่นอนว่าคนเล่นแรกๆอ่ะมันต้องคงไม่อัพเงาหรอกอ่ะ สิบเมตรอ่ะ นี่ไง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  snipe เยอะครับ snipe เยอะอยู่ครับ snipe เยอะอยู่ครับไอ้นี่ครับ เลือดน้อยใช่ไหมครับเลือดน้อยเลือดน้อยเดี๋ยวได้รู้ครับเลือดน้อยครับ จังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง ไอสัตว์ตกกระจายนึกว่าศัตรูไอ้เหี้ย กูงัดเต็มข้อเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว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 ในนี้มีมีมีเงาครับมีเงา มีเงาที่ไม่พึงประสงค์ ระแวงระแวงครับมีเงาที่ไม่ไม่พึงประสงค์อยู่ครับเมื่อกี้เห็นเห็นคนวิงวอล์กเห็นคนวิงวอล์กครับเห็นคนวิงวอล์กนะครับ ตายครับ กูเนี่ยตายครับ โอเค อีกแล้วครับกดผิดอีกแล้ว เข้าไปเอาเลยครับเข้าไปเอาเลยเรามีพวก ถอยครับถอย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 มีพวกครับมีพวกเข้าไปเอา โอ้ย รู้สึกอันนี้ชอบชอบเล่นบูเหลือเกินนะครับเนี่ย มามาในด้วยกันนะผมใช่ไหมล่ะมาครับ รู้สึกว่าจะตายห่าแล้วนะครับ ยังยังไม่ตายอีกเหรอครับนึกว่าตายห่าแล้ว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ครับโดนเด้งครับ ข้อเสียนะแนะนำอ่ะถ้าเจอเด้งเจอพวก skill เด้งอย่างเงี้ยเนี่ยเราเราไม่ควรไม่ควรจะบู๊บู๊ ผีผีผามขนาดเนี้ย นะครับผม เริ่มเสียสกอร์แล้วอ่ะแล้วเราต้องเล่นแบบ ดิจิตอลหน่อยละ เห็นอยู่แวบๆ สับปืนเล่นทำไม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 เฮ้อ ไอสัตว์ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะสับใหญ่เลยเย็ดเด้ สับใหญ่เลยนะมึงหืม เฮ้ยไอสัตว์ตกใจ <laughs> โอ้มึงโผล่มาได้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  Amazing มากเลยครัชเอาสกูตกอกตกใจกันเลยทีเดียวนะครัชโอเคนะ ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ชักปืนออกมาแล้ว ยิงไม่ทันต่อให้เราต่อให้เรา ต่อให้มันไม่แย่งคิวเนี่ยเราก็ยิงไม่ทันนะเมื่อกี้นี้ดูจากจังหวะแล้ว โอเค โอเค เรารีบไปหาที่เจนเลือดกันก่อนดีกว่านะผมว่า ปักเจนเลือดไว้หน่อยครับขอบคุณครับขออาศัยพึ่งบุญบารมีไอสัตว์ บินครับบินบิน ไอเฮีย เนี่ยครับข้อเสียของมันเนี่ยอย่างที่บอกครับรัศมีสิบเมตรเนี่ยเห็นเห็นกันได้เช็ด เห็นไอ้สิบเอ็ดเมตรเนี่ยเห็นกันชัดเจนเลยครับ ต้องให้ไกลไกลประมาณสิบเอ็ดเมตรอะครับถึงจะมองไม่เห็นเลยอะเวลาหายตัว แต่ในกรณีที่แบบนะก็จะเห็น ถามว่ามึงจะย้ำทำไมนักหนากูรู้แล้วไม่เป็นไร <laughs> มันไม่มีเรื่องจะพูดจริงๆเอ้ยมีไง เคโล เอ้ยถอยถอยเจนเลือดเจนเลือด เจนเลือดดีมากขอบคุณครับ กลับก่อนก่อนกลับก่อนครับกลับก่อน เพื่อความปลอดภัยนะ รักษา ไม่ให้ตาย <coughs> อ๋อ ไอ้ชิ้นนี้รู้สึกว่าจะบุกเหลือเกินนะครับ ตายห่าไหมล่ะครับเรียบร้อยครับ ต้องคอยสังเกตแล้ว โอ้ย เยอะเหลือเกิน เยอะเหลือเกินถอยดีกว่าไม่อาอาเอาดีกว่าเอชะเอชะเอชะ อะไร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  อะไรมึงล่ะฮะ ถอย ดีกว่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ อย่าเข้าไปใกล้มากครับมันรู้ตัว อ่ามองไม่เห็นมองไม่เห็นนะยังไม่อยู่ในระยะที่เรียกได้ว่ามองเห็นอะ รอครับรอเขาบวกกันเมื่อไหร่นะ เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค ทริคการเล่นก็ไม่ยากครับอย่าวิ่งเข้าไปให้มันเห็นครับ โอเคครับผม ผมว่ารีบไปหาที่ gen เลือดกันก่อนดีกว่านะ กลับไปไปไปนู่นดีกว่านะ ไป gen เลือดกันก่อน ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องได้คิวตลอดเวลานะ พักพักผ่อนบ้าง พักผ่อน relax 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 กับกับชีวิตนะ ฟึบอืม ไอสัตว์ ไอสัตว์ relax กับชีวิต โอเคนะ อืม ก็ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะถาถามว่า part นี้ทำไมมึงไม่ค่อยพูดเลยนะ ค่อนข้างที่จะใช้สมาธิอย่างสูงนะ คือใช้สมาธิเนี่ยถามว่าไอ้เหี้ยมึงจะใช้อะไรนักหนาก็แค่เล่นเกม คือมันแบบ คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะ ในการที่หักจะหักห้ามใจตัวเองไม่ให้แบบ เอาแม่งเลยอะไรวะเนี้ยมันมันมันต้องเงียบอะไรวะเนี้ย โอเคครับผมก็ขอขอบคุณมากครับผมนะ ที่รับชมนะครับผม ก็จะต่อ part หน้านะครับ